ครับคนผมลองคิดนะครับจะพามารีวิวดูไร่กัน
ไร่อะไรครับ
ไร่ของพี่
ไร่พงพิษอ่านี่คือต้นอะไรครับ
เสร็จ อันนี้ต้น อะไร ทุเรียน ต้นทุเรียนนะครับ
อืม กี่ต้นครับ
แล้วตรงนี้มันเป็นน้ำกระแสเน่าไปแล้วครับ
เออ
ครับ แข็งนะ น้ำตรงนี้แข็งเลยครับน้ำตัวตรงนั้น
โอ้
น้ำก็ไอจะหมดแล้วครับ
ไหนไหนไปดูน้ำกัน น้ำจะหมดยัง
ใช่แล้วครับ ตอนนี้พวกปั๊มน้ำนะครับ
เครื่องปั๊มน้ำเหรอครับ
น้ำลงเลยครับ
นี่เครื่องอะไรครับ
พวกปั๊มน้ำ
โอเค อันนี้คือ
แล้วพวกปั๊มน้ำเนี่ยจะมาทางนี้นะคะประมาณประมาณนี้นะครับ
ดูน้ำ
แล้วตรงนี้น้ำก็จะหมดมันกระแสน้ำ
เป็นกระแสน้ำเหรอ
ถ้ามันกระแสน้ำมันก็จะเน่าแล้วครับ
นู่นนู่น นู่นนู่นอะไรครับ
ก็โดนแบบ
นู่นอะไรครับ
นะครับ นี่นะครับ
เครื่องอะไร โซลาร์เซลล์เหรอครับ
ใช่ครับ
โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ
ไปดูกัน นะ ไปดูโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำกันดู
นะครับ ไปดูครับ ว่าถ้ามาตรงนี้นะคะจะ เขาที่มีน้ำดีครับ
อืม
แล้วเดี๋ยว จะพารีวิวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มาตรงนี้เอ๊ะถ้าตรงนี้มันจะปั๊มนะแล้วก็ลงมาลุกลุกนะครับ น้ำเส้นจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ น้ำก็จะลงเลยครับ ก่อนอื่นคนครับ แค่นี้พวกกระเตวมีท่อใหญ่ตรงนี้ก็พังไปแล้ว
เครื่องอะไรครับ
ครับ ห้องโซลาร์เซลล์ครับมีท่อใหญ่ครับ
อันนี้ไร่อะไรครับ อันนั้นไร่อะไรครับ
นี่ไล่ ไล่โซลาร์เซลล์
ไร่อะไรปลูกอะไรครับ
ปลูกมันนะคะ
ปลูกมันอันนั้นปลูกอะไรครับ
ปลูกก็ ปลูกต้นข้าวโพดนะครับ
ไหนต้นข้าวโพด
นั่นครับ
ไหนชี้ โอ้นั่นเหรอ
นั่นครับ ใช่
โอ้
ตอนนี้จะกับยายใส่ใส่กำลังทำอยู่ตรงต้นข้าวโพด พอแล้วผม จมจมน้ำขี้ขี้เดียดขี้เดียดขี้เดียดขี้ดูอะไรกันนะครับทีนี้ก็จะโดนใจมากเลยครับ
เออ
อืม นะครับ
นี่ต้นอะไรครับเนี่ย
นี่ต้นมันนะครับ
นี่ต้นมันนะครับ นี่ต้นอะไรครับ
อันนี้ หนูมา
ต้นเงาะ
ต้นงอก นี่ต้นงอกครับ
อืมต้นต้นเงาะเหรอครับ
ได้ลง ใช่ครับ
เออ ไปดู
เดี๋ยว
ข้าวโพดครับ
ใส่หลังก่อนครับ เพราะยังไม่โตใช่ครับ
เขาจะ
อ่ะตรงนี้น้ำยังไม่มี
อืม
พวกใจน้ำตรงนี้มันรอบหมด มัน
นู่นเขาทำอะไรกันครับ
ประมาณ อืมเขากำลังดูข้าวโพดกันอยู่ครับว่าครับว่ามีข้าวโพดหรือยังครับ
มีน้ำหรือยัง
ครับ แล้วเดี๋ยวต้องมาเดินมาทางนี้ตรงนี้จะมีน้ำขี้เต็มเลยครับ
อืม